โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server LowPlayZ นะครับทุกคน และวันนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ 2024 นะครับ หรือพศ 2567 นะครับทุกคนปีมังกร ปีงูใหญ่นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับที่แวะมาดูคลิปนี้ หรือคนติดตามเก่า คนติดตามใหม่หรือขาประจำขาประจรก็ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูและขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับ หลักๆคืออยากให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดทุกข์ปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยไม่ตายแล้วก็หาไม่ได้ทุกคนก็ขอให้ร่างกายทุกคนเนี่ยแข็งแรงนะครับ ไม่ประสบพบภัยแล้วก็เงินทองก็ค่อยมาทีหลังกันขอให้ถูกหวยที่1นะทุกคนนะฮะก็ถูกหวยรางวัลที่1หลังจากร่างกายแข็งแรงแล้วนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นคำอวยพรจากช่องผมแล้วกันนะครับ ก็อวยพรไปลิ้นพันไปติดๆขัดๆก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนยังไงก็อยากจะขอบคุณแหละไม่มีอะไรมากก็คือขอบคุณที่ยังแวะเข้ามาดูช่องผมและยังติดตามผมและยังไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขตามที่ผมอวยพรไว้เลยนะครับ ทุกคนสาธุสาธุสาธุ ไปเป็นพระสละนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปีใหม่ 2024 ของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาพร้อมกับกล่องใหม่ทุกคนเพราะว่าที่ผมไม่อยู่หลายวันเนี่ยผมไม่ได้ตอบแชทอะไรเลยนะเว้ยทั้งคอมเมนต์ YouTube Facebook หรือเพจหรืออะไรเพราะว่าผมไปต่างจังหวัด ซึ่งก็เพิ่งกลับมาเมื่อวันที่1แล้วก็นอนพักผ่อนยาวเลยเพราะว่าผมต้องทำงานวันที่2ไงก็คือวันนี้วันที่2ทำงานแล้วก็ขับรถมานานไงวันที่1ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยกลับมาถึงนอนนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมก็กลับมาใน LowPlayZ อย่างที่แจ้งไป ก็มากับของใหม่ทุกคนซึ่งระหว่างผมไม่อยู่เนี่ยมีของใหม่มาก็คือกล่องนี้นะฮะ ชื่อกล่องว่า Random Box Set 2.0 นะครับซึ่งกล่องนี้ก็เป็นกล่องที่ซื้อด้วยเงินเพชรนะครับซึ่งเพชรเนี่ยราคากล่องละ 2,000 เพชรซึ่งถามว่าเพชรเนี่ยได้ยังไงก็นี่เลยทุกคนเพชรเติมนี่คือ 50 บาทได้ 500 เพชรเพราะงั้นก็คือกล่องเนี้ย200 เพชรถ้าราคาไม่คูณ2ก็ตกอยู่ที่ราคาประมาณ200 บาททุกคนซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องนี้ให้ดูแต่ก่อนจะเปิดกันเนี่ยมีกิจกรรมดีๆจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับบอกเลยว่าแจกเซตแสนนะครับย้ำว่าแจกเซตแสนถาวรครบเซตนะฮะก็อย่างแรกเลยคือนี่ครับกิจกรรมแชร์กลุ่มกันเลยทุกคนนี่ครับใครแชร์กลุ่มอันนี้ไม่ควรพลาดนะเพราะว่าคุ้มมากเห็นไหมครับว่าแชร์กลุ่มนะครับรับไปเลยครับทุกคนนี่ฮะกล่องสุ่มที่ผมเคยทำคลิปไปนะฮะกล่องที่สุ่มลุ้นรับคาวบอยแดงพร้อมกับเซตนินจา2เซตกับเซตแม็กเขียว3เซตก็คือเซตพวกเนี้ยได้แบบไม่ต้องลุ้นนะครับแถมให้กล่องไปลุ้นอีก1กล่องนะครับยังไงก็อย่าลืมไปแชร์กลุ่มกันด้วยนะครับทุกคนรายละเอียดก็ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะครับวิธีร่วมกลุ่มวิธีอะไรต่างๆนะยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มเอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับเพื่อไปแชร์กลุ่มนะครับ2อย่างที่บอกไปว่า มีกิจกรรมแจกเซ็ตคาวบอยแสนครบเซ็ตใช่ไหมครับซึ่งแจกจริงนะครับคลิปนี้ใครดูคลิปนี้อยู่ตอนนี้อยู่ก็บอกเลยว่ามีกิจกรรมนะครับแจกเซ็ตคาวบอยแสนนะครับซึ่งรางวัลเนี้ยสงวนสิทธิ์ให้แค่คนที่ดูคลิปผมเนี่ย3คนแรกและทำไวที่สุดนะฮะถูกต้องที่สุดก็อย่างแรกเลยคือเข้าลิงก์กลุ่มใต้คลิปถ้าใครมีอยู่แล้วก็สบายไปอย่างที่2คือแคปภาพที่ดูคลิปผมอยู่นะครับทุกคนส่งไปที่เพจนี้ครับทุกคนเนี่ยถ้าไม่หาไม่เจอก็กดตรงนี้นะครับเข้ามาในกลุ่มเสร็จกดแนะนำนะฮะเพจจะชื่อว่าเพจ X Host Studio ส่งข้อความไปเลยครับแล้วก็แคปภาพตอนที่ดูคลิปผมอยู่ไปให้ทางเพจแต่ต้องบอกนะครับว่าภาพที่แคปเนี่ยไม่ใช่แคปตอนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับไปแคปภาพตอนท้ายคลิปนะครับก็ให้นำว่าให้กรอไปท้ายคลิปแล้วก็แคปภาพท้ายคลิปนะครับก็ไม่ต้องงงว่ากดทำไมเยอะจังเพราะว่าเนี่ยแอดมินตังนะครับพี่ตังบอกมาว่า ให้มันแบบมีนิดนึงก็คือแค่ไปแคปภาพของคลิปผมแค่ไปแคปตอนท้ายคลิปนะครับเอามาให้ทางเพจนี้3คนแรกที่ทำเสร็จก่อนก็ได้รับไปเลยครับทุกคนเซ็ตคาวบอยแสนขาวนะครับครบเซตนะครับหัวตัวปืนคาวบอยแสนนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าถามว่าทำไมให้แค่3คนแรกพี่ตังบอกว่าอยากให้คนที่เป็น FC ช่องผมตัวจริงที่แบบว่าชอบมาเม้น1เม้น2อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แหละมาก่อนได้ก่อนนะครับแต่ถ้ามาก่อนแล้วทำผิดก็จะสงวนสิทธิ์ให้คนถัดไปนะครับก็ตามนั้นทุกคนเข้ามาดูคลิปผมแคปคลิปผมช่วงท้ายคลิปนะครับจะกอข้ามไปก็แล้วแต่เลยยังไงก็ได้แล้วก็ส่งมาที่เพจนี้ทุกคนแล้วก็บอกเลยว่าตามผมมารับคาวบอยแสนนะครับนี่ตรงนี้เลยครับก็ถ้าเป็น3คนแรกก็จะได้รับเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ก็วันนี้ก็คือเปิดคลิปคือนานเหี้ยๆนานนิดนึงนะครับทุกคนขออภัยด้วยแล้วกันเพราะว่าสวัสดีปีใหม่ด้วยไงแล้วก็กิจกรรมเยอะด้วยนะครับมาไม่รอช้าก็เกริ่นไว้แล้วนะครับผมจะเปิดกล่องนี้100กล่องทุกคนซึ่งจะบอกว่าก็ตามธรรมเนียมนะครับผมชอบแจกคนแจกของคนใช่ไหมก็ใครตามผมมานะครับไม่ใช่ใครตามผมมาผมจะไปเปิดกล่องในเซิร์ฟแปลกๆนะฮะใครตามมาเจอผมคนแรกนะฮะรับไปเลยครับ3กล่องเพราะว่ากล่องนี้แจกได้ไม่เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่ากล่องมันตกกล่องละ200บาทถ้าราคาเติมไม่คูณ2นะกล่องละ200บาทถ้าคูณ2ก็กล่องละ100บาทซึ่งผมจะแจกให้3กล่องนะสำหรับคนที่เจอผมคนแรกก็มูลค่าประมาณ600บาทนะครับทุกคนมาดูซิว่าวันนี้ไปเปิดกล่องที่เซิร์ฟไหนดีก็ถ้าเปิดเซิร์ฟพวกนี้ไม่มีใครมาหรอกไปเปิดเซิร์ฟ11ดีกว่านะเพราะ11นี่มันน่าอัศจรรย์ใจดีนะทุกคนไปเปิดเซิร์ฟครั้งที่แล้วเราเปิดเซิร์ฟ10 10ใช่ไหมรอบนี้เราไปเปิดเซิร์ฟนี่แล้วกันทุกคนขยับมาเป็นเซิร์ฟ44เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครมาเซิร์ฟนี้เจอผมคนแรกผม trade กล่องให้เลยนะครับบอกเลยว่านั่นแหละดวงใครดวงมันมาเราดูนะครับว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีเพราะครั้งที่แล้วก็มีคนได้ไปแล้วนะ กินน้ำพอชื่นใจขออภัยที่ไปกินน้ำเพราะว่า <laughs> พูดไม่พักพูดไม่ผ่อนเลยทุกคนผมเนี่ยนะครับ พูดแบบไม่หยุดพูดแบบไม่หย่อนนะฮะ เอาแล้วคือมาเร็วด้วยไงไอ้เหี้ยมาเร็วจัดนะครับโอ้โหใครเนี่ยกระจอดโอ้โหมาเร็วมากเหมือนรู้ว่ามีของแจกคือมาเหมือนรู้อะไอ้หนุ่ม
หรออันนี้แอดมินเหรอ
ครับผมว่าไงครับ
ไม่มีอะไรพี่
อ๋อแล้วเขานี่
พี่มีวอ4 บาทป่ะมีวอสี่วอไหม
เข้ามาทำไมครับเนี่ยมาขอตังค์แอดมินเหรอ
ไม่อยากจะขายของให้อยากได้4 บาทสี่วอเนี่ย
มีอะไรขายลองมาดูดิมีอะไรขาย
แบ็คแดง40อันเอาไหมแอดมิน
เทรดมานี่เทรดมาดูเนี่ย มาดูอ่ะมีจริงไหม
เทรดได้เหรอ
เอาเทรดไม่ได้เอางี้ผมไม่ซื้อของแต่ผมให้สิ่งนี้
เทรดไม่ได้ ไหนอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ ผมอยากได้สี่วอแอดมินผมจะเติมตัวละคร
ไม่ ลองดูกล่องก่อนกล่องใหม่มันกล่องละ200 บาทเลยนะกล่องเนี้ย
เอาดีใจกู
ก็ลองกด F10 ดูดิ กล่องในร้านค้ากล่องละ 2,000 เพชรอ่ะ
ไหนวะ
ผมให้คุณไป3กล่องนี่เยอะมากแล้วนะ
อุ้ย
<laughs> คุณได้เกิน4วอลถ้าคุณเปิดแล้วขายได้อ่ะ
มันได้อะไรบ้างอ่ะ
ก็ลองเปิดดูพ่อหนุ่มโชคดี
โอเคแต่แอดมินอย่าเพิ่งไปนะรอลุ้นกับผมนะ
โอเครอลุ้นจะไปแล้วเลย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอลุ้นกัน
<laughs> กูล็อกหนกูไม่ไปหรอกกูจะเปิดกล่องอยู่นี่แหละ
อุ้ย อะไรเนี่ย
ไหนได้อะไร
แป๊บนึง
ไหนลองทิ้งมาดูดิได้อะไรจะเก็บแล้วจะโยนคืน
อุ้ยคืออะไรอ่ะไอ้เซ็ตเนี่ย
ไหนลองโยนทิ้งมา โอ้อันนี้ของเกลือนี่ของเกลือเลยสีเขียวคือเกลือเลย
โอ้มันได้ อะไรวะเนี่ยกล่องละ2,000เกลือจัดเลย
โอ้กูไปละ
อุ้ยอะไรเนี่ย
คนมาเยอะกูไปละไอ้เหี้ยแม่งเปิดสำลีไม่ได้ละเดี๋ยวแม่งจะของกล่องกันใหญ่เพราะว่าผมให้กดแล้วนะว่าแจกแค่คนแรกนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแจกของนะฮะไม่ใช่แบบว่าแกล้งคนฟาร์มที่แจกของให้ได้ทุกคนนะเพราะแล้วคือก็ <laughs> ไอ้มาเต็มเลยนะครับแต่คนเมื่อกี้น่าจะกะว่ามาตบแหละเพราะว่าเห็นอยู่2คนไงก็กลับมาว่า2-2ไง นะครับไปหาเซิร์ฟอื่นเพื่อเปิดดีกว่านะครับก็ต้องเอาเซิร์ฟที่แบบว่า ง่ายๆเลย trade zone ดีเหมือนกันจบดิวฟิลฟูแฟนนะครับอะไรเนี่ย <laughs> มาทุกคนผมจะเปิดอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเสียเวลาไปแล้วครับสำหรับแบบว่าเปิด คลิปนานมากซึ่งวันนี้เปิดทั้งหมดหรือบอกไปเลยว่า100กล่องนะมูลค่าเปิดก็คือประมาณ 20,000 บาทนะครับเพราะเติมเองก็คือ 20,000 บาทเฮ้ยเสียไปอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือ 20,000 บาทวันนี้บอกเลยสัตว์หนักเต็มไม่เฮียมาทุกคนไม่รอช้านะครับทุกคนขออนุญาตข้ามฝั่งนู้นนะปึ๊บโอเคจะไปครับทุกคน100กล่องหรือราคาประมาณ 20,000 บาทนะครับทุกคนมาดูซิว่าคุ้มหรือเกลือนะถือว่าเป็นการเปิดให้ดูนะครับเรทว่าคนอยากจะเติมซื้อดีไหมคุ้มไม่คุ้มอย่างจริงคือเพชรถ้าเพชรมันเหลือไม่รู้ทำอะไรก็มาลองเสี่ยงดวงกันได้ทุกคนจะไปครับว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะออกทั้งหมดเท่าไหร่นะครับทุกคนจัดไป อุ้ยแล้วคาวบอยดำนี่อุ้ย ขออนุญาตตึงเลยมาถึงคาวบอยแดงนะครับทุกคนก็มาแล้วไงมาถึงคาวบอยแดงอะทุกคนเอาว่ะคุ้มไม่คุ้มดูแล้วกันนะครับถ้าใครหาว่าไอดีผมปรับ rate ก็ช่วยกลับไปดูคลิปที่ผ่านมานะครับปรับ rate ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ คลิ <laughs> ปที่แล้วนี่เกลือยับแต่ก็ไม่แน่ทุกคนอันเนี้ย ใช้คำว่าดวงดีดีกว่าเพราะตอนเนี้ย เริ่มได้กลิ่นความเขียวแล้วเป็นเขียว เขียวมารัวๆนะครับเวียดม่วงว่ะ เฮ้ยเม็ดม่วงถือว่าเกลือจริงๆคือต้องเม็ดชมพูขึ้นไปปะถ้าไม่ให้มันดูดีดูดีหน่อยเพราะว่าชมพูนี่คือแรง แต่ของในกล่องนี้เอาพูดตรงเลยคือโกงทุกชิ้นนะครับพูดเลยว่าโกงทุกชิ้นโดยเฉพาะเนี่ยม่วงขึ้นไปนี่ก็ถือว่าตบแสนแตกเลยสบายๆนะเว้ยจริงๆเนี่ยเฮ้ย กล่องปรับเรทปะเนี่ยทีมงาน ชิบหายเลยไงทุกคนดวงกูมาแล้วไงโทษทีทุกคน กล่องมันไม่ได้ปรับเรทนะครับทุกคนผมขอโทษที่ไม่ว่ามันปรับเรทนะจริงๆคือดวงผมมันดีแหละก็คือ reset ไงปีที่แล้วคือเกลือไปปีนี้ก็คือแบบนั่นแหละ ความเล็กจงหายไปความใหญ่จงเข้ามานะครับมาถึงดวงนะฮะดวงใหญ่ดวงโตนะฮะไม่ใช่หำอุ้ย คนดูแบบผมไม่ได้คิดถึงหำเลยครับจนพี่พูดจะแหละนะฮะขอโทษด้วย มา ดูมาจริงนะพูดตรงเลยว่าดวงมาจริง เฮียก็กล่องแรกได้แดงตอนนี้เปิดไปแป๊บนึงนี่คือได้2กล่องแดงแล้วนะครับมาแล้ว2แบงค์แดงนะฮะ อุ้ยชมพูมาเซตแรกนะจริงๆชมพูไม่ต้องตื่นเต้นหรอกสีแดงควรตื่นเต้นมากกว่าแต่อย่างที่ว่าออกไปว่า <laughs> ชมพูไม่ค่อยได้นะครับทุกคนเลยตื่นเต้นหน่อยนะครับทุกคนไปต่อ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมว่าสีทองก็ต้องมานะครับซึ่งบอกเลยว่าเรามี100กล่องเราก็ยิ่งคิดเปอร์เซ็นต์ในการเปิดง่ายเลยนะครับคิด rate เปอร์เซ็นต์เปิดง่ายมากมากมาก ซึ่งดวงผมก็คนดูก็รู้อยู่ว่าดวงผมเนี่ยเป็นดวงชาวบ้านทั่วไปนะดวงเกลือนะครับแต่ผมคิดว่าปีเนี้ย มันปีของผมแล้วล่ะเนี่ยเริ่มมาแล้วไง เนี่ยไหลเชี่ยวไงสีชมพูไหลเชี่ยวนะฮะ ไม่ใช่น้ำเงินไหลเชี่ยวนะฮะชมพูไหลเชี่ยวดูดิเอาว่ะแต่ถ้าพูดตรงนะถ้าเป็นชมพูออกมาเกือบทุกกล่องถ้าชมพูออกมากกว่ากล่องเขียวก็ถือว่ากำไรนะครับจริงๆชมพูกับฟ้าออกมากกว่าเขียวถือว่ากำไรเนี่ยไม่แล้วเนี่ยโอ้โหแดงออกง่ายมากนะจริงๆไม่ต้องหวังถึงขั้นซองแบบว่าคาวบอยธรรมดาครับเพราะว่าซองนี้โหดสุดใช่ไหมแค่ซองแดงก็โอเคแล้วแบบพอได้เคียวแล้วล่ะจริงๆ แต่อย่างที่บอกครับว่าต่อให้แสนอันสุดท้ายเนี่ยคาวบอยธรรมดาไม่ออกนะครับแต่ถ้าฟ้ากับชมพูเนี่ยออกเยอะกว่าเขียวก็ถือว่ากำไรนะครับจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะพูดตรงเลยว่าลองคิดดูดิเซตนี้มันก็แบบว่า มันก็ดีอยู่แหละแต่คือปืนต้องอัศวินขึ้นไปอะนะครับเวทม่วงขึ้นไปอะถึงจะดีมากๆนะครับตบแสนสบายอะเอาตรงเลย หนึ่งหนึ่งก็ได้หล่อยอะเขาเอาหรือไม่ก็ฝีมือคมๆหน่อยอะเนี่ยอุ้ยมาอีกแล้วอะเฮีย ดูดิโอ้โหมาแล้วสี่อะดูดิเลทตีคู่เลยตีข้างเลยครับทุกคนซึ่งผมมั่นใจว่า100กล่องผมเนี่ยเหลืองต้องมาขั้นต่ำ1กล่องอะผมมั่นใจผมว่าผมไม่เกลือจนที่แบบว่าเหลืองจะไม่ออกนะครับเหลืองไม่มีรอเรือดีกว่าโทษที <laughs> นะครับไป ลองให้มันแบบไหลดูดิ ว่ามันจะผ่านไหม แต่มันไม่ผ่านเลยว่าเหลืองนะครับชมพูป่ะเนี่ยเอาสวยดิ สวยนะแต่คือเหลืองไม่ไหลผ่านเลยทุกคน คิดเหลืองเอ้าใส่คลิปไปกูเองเฉยเลย เหลืองไม่ไหลผ่านเลยนะครับดูดิ เอ้ยพนม คนดู ฟ้าแน่นอน เฮ้ยอันนี้ออกอะไรชมพูป่ะเอาฟ้าเฮ้ยแต่เหลืองไม่ไหลผ่านเลยทุกคน เหลืองหายเลยดูดิอันนี้ผมลองดูเฉยๆนะว่ามันจะไหลผ่านไหม สรุปคือคิดไม่ไหลผ่าน แสดงว่าแม่งได้ยากจริงนะครับคาวบอยธรรมดาเนี่ยคาวบอยดั้งเดิมเนี่ยอย่างว่าครับของแท้กาแฟไทยของแท้ทุยของแท้กาแฟไทยอุ้ยไอ้เหี้ยพอสคริปต์แดงออกนะครับผมจะลองดูเหลืองมันจะออกให้ผมสักรอบไหมเหลืองนะคาวบอยเหลืองนะครับ ชี้มันไม่ผ่านเลยนะเว้ย เอาว่ะ เชี่ยชมพูกับแดงออกบ่อยมากนะครับคือออกแดงออกไม่ยอมน้อยหน้าชมพูเลยแหละเอาไว้ง่ายๆนะครับออกแม่งพอๆกันเลยอะซึ่งเป็น200,000ก็คือหัวเม็ดเดียวอะนอกจากการยิงคาวบอยใหม่อะคาวบอยโหดๆอะคาวบอยธรรมดาปะที่ยิงหัวเม็ดเดียวไม่ตายก็ไม่รู้ว่ะ น่าจะเม็ดเดียวตายเหมือนกันปะ อ่ะผมต้องเปิด skip รอบนึงแล้วก็ไม่ skip รอบนึงเพื่อที่จะแบบว่าดู อีโมนะครับเนี่ยหน้าอีโมว่าทองมันผ่านหรือเปล่านะครับผมอยากเห็นว่าทองมันผ่านไหม โอเคไม่ผ่านเลยว่ะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้โหไปอยู่มันก็ไหลอุ้ยอุ้ยทองผ่านทุกคนแต่ก็ไม่ออกทองนะครับ
พี่มีใครมีหัวก็สามแพ้แรกไหมอ่ะ
มี
เพื่อนมาแลกไปดิ
ไม่ให้
เอาขวดตีใช่ปะ
<laughs> คนตีได้ปะอยู่ไหนอยู่ไหน
แลกหน่อยได้เปล่าแลกหน่อยได้เปล่า
เจ้าเลยเจ้าเลยนะ เจ้าอะไรเจ้าอะไร
เฮ้ยเพื่อนไว้ซองไม้ขอแลกหัวสองหัวดิ
ไอ้สองไม้แล้วคุณสองหัว
ไม่มีครับไม่มี
เอาแค่หัวแค่หัวได้ปะ
สองไม้สองหัว
ไอ้ใบใหญ่ตัง
ไปละ
ไม่มีครับไม่มีโหลได้ยินไหม
ไปไม่แรกไปผมพี่เกียจหานะครับ <laughs> ว่าจะให้ของมาใส่กูตีนแม่งหน่อยนะ <laughs> ไปครับทุกคน แต่แล้วก็รู้ว่าสีทองแม่งออกยากมากจริงๆผมว่าแค่ไหลผ่านเนี่ยไม่แทบไม่ไหลดูดิไอ้เหี้ย
โอ้เพื่อนใครขายของอ่ะ
ผมครับเจ๊
เชี่ยไม่ไหลเลย ไม่ไหลผ่านเลยพี่น้อง
เพื่อนดูนี่เพื่อน หมอบัญชีอะ
มี90 88เยอะไหมเพื่อน
อะไรนะ
มี90กับ88เยอะไหมอยากซื้อมาเล่นอ่ะ
เอาแดงมาอีกแล้วเนี่ย
ทองนั่นเหรอ
ใช่ปะ
พวกหัวตัวธรรมดาเนี่ยพวกทองพวกอะไรเนี่ย
เอาแจ๋วจัดนะครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
skip ผมเองเฉยเลยเนี่ยพอเวลาจะดูมันก็
เอาแล้วบัญชี
skip นะฮะพอเวลาจะ
ครับ
skip แม่งก็ได้ของแดงงงไหม เฮ้ยเฮ้ยผ่าน ผ่านจริงๆแหละ เชี่ยคือตอนนี้แค่แม่งผ่านก็ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าไม่ค่อยออกทุกคนเข้าใจความหมายไหมว่า feel มันไม่
เอ้ยเพื่อนมีแม็กมีแม็กมีแม็กขายเลยเพื่อน
เชี่ยแม่งแทบไม่ค่อยผ่านเลยอะ แม่งออกยากจริงคาวบอยดั้งเดิมเนี่ยนะครับคาวบอยแบบว่าคาวบอยน้ำตาลเนี่ย
23
อ๋อไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลย
อ๋อไม่มีเลยครับไม่มี โอ้
แดงสองแล้วก็ออกเขียวกูว่านะ นั่นยะ
90 บาทเพื่อน
<laughs> แดงสองแล้วออกเขียวเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนะครับ ก็มาแล้วนะครับชิ้นแรกนะฮะออกมา rate ประมาณ 69% นะครับ
โอ้เพื่อน
โอ้ เซอร์
30ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยคิดทีเดียวไอ้เหี้ย 1% ตอนนี้ 1% อยู่ 1% ของเชื่อตอนนี้
ครับผมครับ
หลวงพี่เอาแดงปะ
1% อยู่โอ้ย
ไอ้รู้ไหมวะ
ถามจริง
บางที่
ออกดีไปเปล่าเนี่ย rate ผมมาว่ะ
มีแม็ก
เดี๋ยวรอ 10กล่องท้ายผมจะเปิดแบบ
ครับ
มีเอากี่บาทเพื่อนถ้าเอาเป็นเวีย
ว่าแบบ 5กล่องสุดท้ายผมจะเปิดแบบว่า slow motion
อะไรนะ
แดงกี่บาทวะ
แล้วกันทุกคน นะครับตอนนี้ขอ skip ไปแล้วกันเพราะว่า
อะไรนะ
บาทรออะ
ฮะ
เดี๋ยวทองก็ออกมาแล้วไงทอง
มี
ถ้าเป็นเวียแดงกี่บาท
ออกมาแล้วนะครับ เราปลดล็อกละ
วอลเล็ตเหรอ
ใช่
แต่ถ้าแอบหวังให้ดีเนี่ยมา
กี่บาท
เวียแดงเหรอ
2-3 เซตถือว่าคุ้มมากๆนะ1กล่องนี่คือมันต้องออกแล้ว100 กล่องอะถ้าไม่ออกก็เกินไปอะไอ้แค่
เวียแดงไม่มีอะไร
20,000 บาทถ้าเติมนะเว้ยถ้าไม่คูณ2อะย้ำว่าถ้าไม่คูณ2
ให้ยาแล้วไม่มีด้วย
20,000 บาทนะครับ
ได้
เอาเบอร์มา
<laughs>
065
จริงๆมันก็ไม่คุ้มป่ะเพราะกูลืมไปว่ากูหมดแล้วมูลค่า
0
20,000 บาท
ไม่รู้
<laughs> ลืมคิดราคาการเติมนะครับ
แล้ว
ซึ่งผมจะคิดราคาที่บอกไปว่าไม่คูณ2นะคูณ2ก็ค่อยไปตีเองแล้วกันนะว่ามันจะคุ้ม
490
90
มากคุ้มน้อยแค่ไหน
5828
เฮียแต่เลท100กล่องนะเว้ย
5 8 2ฮัลโหลเลย
เฮีย ไม่แปลกใจที่ว่ามันจะออกให้เยอะขนาดนี้เพราะว่า มันราคาแพงกล่องหนึ่งอะ
โอนแล้วบอกแล้วพี่
200 บาทเฮีย
ครับวิษณุ
โอละโอละเข้ายัง
แต่เหมาะสำหรับสายเสี่ยงดวงจริงแบบว่าเพชรเหลือเพราะว่าจริงๆบอกไปว่าเพชรไม่รู้จะทำอะไรไงซื้อแม็กก็เหลือเยอะเกินแล้วใช่ไหมล่ะบางทีมันก็เยอะเกินหรือไม่ก็ไปหาซื้อคนจะถูกกว่าก็เอากล่องมาเสี่ยงดวงลุ้นแสนดีกว่าใช่ไหมล่ะ4กล่อง ปึ๊บ 1
ไอ้เหี้ยที่บิดกู้
2 3ใครโดนบิดวะ อ่ะทุกคน5กล่องสุดท้ายนะครับก็จะเปิดแบบไม่สคริปต์นะครับทุกคนจัดไปครับ
ไอ้เหี้ยที่บิดกูไอ้ควาย
ใครโดนบิดวะ <laughs> โดนบิดเหรอ ใช่เหรอโดนโกงเหรอ โอ้น่าสงสารไว้หนุ่ม เย้ยโดนบิด2อันนี้3นะครับเมื่อกี้ทอง
มึงจำชื่อมันได้ไหมเมื่อกี้
ออกเริ่มแล้วคือไม่น่าออกทองแล้วอุ้ย ผ่านอีกแล้วเฮียลอง เฮียทองออก ทองผ่านนะทองผ่าน
เดี๋ยวเพื่อนเตรียมของให้เล่นด้วยนะทุกคน
กล่องท้ายปะ ฟึบ
ขอรถกองเลยได้ไหมเนี่ย
กล่องสุดท้าย
โอนแล้วครับ
เนี่ยผมดูตัวพี่ขอโทษขอโทษ
โอเคโอเค
ขายของให้เล่นหน่อยดิ
เรียบร้อยนะฮะก็เรามาดูเด็ดนะครับ100
อะไรนะ
ขายของให้เล่นหน่อยดิ
กล่องก็นี่ฮะ
เอาอะไร
โอกาสออก 1% ไม่รู้ว่าผมดวงดีหรือดวงซวยนะเพราะออกแค่กล่องเดียวเพราะว่าถ้าดวง
อะไรก็ได้ไม่มีของเล่น
ไม่
เจอ
ผม
ได้เล่นมา
มันไม่มีขอที่รถ
ดีเนี่ย ก็คืออาจจะเลทไม่ถึง
เล่นเล่นเล่น
ไอ้
1% ถ้าดวงผมซวยเนี่ยก็คือเนี่ยแหละคือออกมาน้อยเกินกว่าที่คิดแต่คือ
คุยอะไรสัตว์
โอกาสออก
อ้วนเยี่ย
แดงนี่
มึง
มดแดง
7% นี่เยอะมากเลยนะถือว่าเยอะอยู่
มาที่ตัวมึงมาที่ตัวมึงแน่มึงมาที่ตัว
จะทำอะไร
ส่วนอันเนี้ย 11% อันนี้33แต่
มายิงกับกูนี่มา
ยิงเป็นไร
นี่หูเนี่ย ที่บอกว่าถ้า2อันเนี้ยรวมถ้าอันเนี้ย2อันเนี้ยหรืออันไหนสักอันหนึ่งเนี่ยอย่างอันเนี้ยออกมาเยอะกว่าเขียวเนี่ยผมว่าคุ้มแต่อันนี้คือเขียวมันยังเยอะไปอยู่ก็ถือว่าเกลือมากๆนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ
ไอ้โหลกิมสัน
มาแจกตังโลเพ
มีแม็กแผ่นทองไหม
แม็กแสนทองอ่ะเดี๋ยวผมจะแก้
ไม่ได้ไม่มีอะเวลาจะใช้ก็กดอย่างเดียว
แม็กแสนทอง
อ๋อมาจะเอาของแรกหน่อย
มีให้นี่เห็นไหมแม็กแสนทอง เอ้า
แต่แม็กแดงยังเหลือเกลื่อน
คิมสันกดแม็กแผ่นทองให้หน่อยได้ไหมครับสัก5 อันอะได้ปะ
ไอ้ที่ดีได้เลยเงียบคนเดียวเลยได้แบ่งเลยเงียบเลยที่เนี่ย
แม็กแผ่นก๊อตใคร drop ทิ้งวะเฮ้ยเฮ้ย ใคร drop ทิ้งอ่ะวะ
มีคนทำคลิปมา
เอ้า
เฮ้ย
รู้อีก
อยู่ในนี้แหละอยู่
เขา drop โหล
รู้เยอะอีก
ในนี้แหละ
ครับโหล
รู้เยอะอีก รู้เยอะอีกไอ้นี่รู้เยอะรู้เยอะจัดๆนะฮะไอ้คิมสันเนี่ยรู้เยอะจัดๆชื่อมันก็ชื่อคิมสัน
เฮ้ยเขา ใครอ๋อคนน้ำคลิปเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เรียกสันเรียกเสียเลยอ่ะ
กดให้ผมมา5 แม็กอะ
เขาอุตส่าห์ตั้งมาว่าคิมสัน <laughs> ไม่เรียกพี่สันโอ้โห
ผมฟังเสียงไม่ทันไม่รู้ใครแต่รู้ว่ารหัสใคร
รู้ว่ารหัสใคร
รหัสพี่ฟุก
<laughs> ไม่ใช่หลานพี่ฟุกหลานพี่ตังนะแค่ตั้งชื่อพี่ฟุกโอเคก็นะครับสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็กิจกรรมไอ้แสนสามคนแรกก็คงไม่ต้องพูดแล้วแหละเพราะว่าน่าจะได้
แสงแดงแท้โดนกดราคาเรียบเลย
คงได้ไปแล้วแหละนะครับคงพูดกิจกรรมแชร์แล้วกันนะครับทุกคนก็บอกเลยว่าเห็นไหมต่อให้ได้กล่องคุณได้เกลือนะครับคุณก็ยังมีเซตนินจาแล้วก็เซตแม็กเขียวนะครับเซตพวกนี้ก็ใครเคยดูคลิปผมก็จะรู้ว่า
ขายหน่อย
แสนก็แตกมาแล้วอะแม็กตบได้อะเอาตรงถ้าเล่นนัวๆนะเซิร์ฟนัวๆนะครับและอย่างหนึ่งคือถ้าเปิดกล่องได้แสนแดงขึ้นมาก็กำไรอีกทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยนะครับ ขอบคุณครับ